ร้อยสิบบาท
ไอ จี TikTok หรือว่าจะเป็นทวิตเตอร์นะครับ
อภิมหาความบันเทิงที่ทุกคนรอคอย มหกรรมคอนเสิร์ตเวิร์คพอยท์ออนทัวร์ชโย ม่วนจอย ร่อยแรงร่วมสนับสนุนความมันโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำ
น่าจะรับบัตรเข้างานฟรี ได้ที่บูธ เงินชัยโย
ร้อนต่าง
มีส่วนลดให้นะครับ
จุฬาเฮิร์บ ยำยำ ยามาฮ่าฟิน
ครับถ้าต้องการในตอนนี้รถยามาฮ่าเรา
มิตซูบิชิไททัน ดอกบัวคู่
ผ่อนได้เลยนะ
หรือเอ็มร้อยห้าสิบ
หรือจบต้นเดือน ต้นสุดครับกับโปรโมชั่นของเราตรงนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เรารับประกันคุณภาพยาวนานห้าปีนะครับนะ ถ้าเป็นยามาฮ่าฟินเนี่ยห้าปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะฮะตรงนี้ นะ นะครับ ตรงนี้ ใครอยากได้สินค้าคุณภาพไว้ใช้งานนะเรียนเชิญเลยนะครับตรงนี้จองโปรโมชั่นเป็นสองร้อยบาทครับรับ gift voucher ห้าพันบาทนะใกล้ร้านไหนใกล้ศูนย์ยามาฮ่าร้านไหนสามารถเข้าไปได้เลยนะครับทำเรื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีใบจองให้นะครับ นะสนใจรุ่นไหนคันไหนก็เข้ามาดูก่อนได้นะครับ
เลยนะคะ หรือว่าใครวันนี้ค่ะที่อยากจะซื้อสินค้าจากจุฬาเฮิร์บ
อ๋อเบอร์สองไปแล้วเหรอเบอร์สาม
วันนี้ราคาพิเศษ
เบอร์เจ็ดเบอร์ห้าอยู่
มาดูสินค้าจากจุฬาเฮิร์บค่ะ ชอบแบบไหนมีปัญหาหน้าแบบไหนไม่ว่าจะเป็นกันแดดนะคะเซรั่ม นะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มลำไยที่ตัวนี้ด้วยลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าจะเป็นในส่วนของ
ใครอยากตุนวันนี้อย่าพลาดเลยนะคะ กับยำยำนะไม่ว่าจะเป็นยำยำช้างน้อยค่ะยำยำสูตรเด็ดยำยำรสเด็ดนะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยยำยำจัมโบ้ค่ะ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกด้วย เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อภิมหาความบันเทิงที่ทุกคนรอคอยมหกรรมคอนเสิร์ตเวิร์คพอยท์ออนทัวร์ชโย
ยำยำสูตรเด็ดนะคะราคาพิเศษเลยสำหรับท่านไหนที่มาแล้วอย่ารอช้าค่ะ
ม่วน จอย ร่อยแรงร่วมสนับสนุนความมันโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำ
พี่อะไรหรือยังเอ่ย ได้อะไรก่อนนะอะไรแก้มเองก่อนนะคะ
ร้อนต่างก็ยังชโย
เพื่อนเพื่อน
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจุฬา
และท่านไหนยังไม่ได้บัตร
สวยจบครบทุกสภาพผิวต้องจุฬาเฮิร์บ
นะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรายำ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 รสนี้ที่ติดใจ
เรา
รส